เดินทางกลับไป ที่ท่านนั่ง บำเพ็ญนั่ง สมาธินะครับตามโคนไม้หรือว่าที่กุฏิ เพราะ ทางที่ผ่านมาท่านคงเห็นว่าจะมีลักษณะเป็นเพิงถ้ำนะครับเป็นการก่อกำแพง นะครับเพื่อสำหรับเป็นที่พักของพระสงฆ์
บริเวณตรงนี้นะคะเรียกว่าภัตตศา
นะครับ เป็นที่ที่จะ
ลานะคะ
ปฏิบัติ
เป็นเหมือนหอฉันนะคะของ
ตลอดเส้นทางที่ผ่านมา
เจ้า
รวมทั้งเดี๋ยวทางที่เราจะขึ้นไปด้วยนะครับ
ประมาณ 2,000 กว่ารูปนะคะ ที่เราเห็นเป็นรางนี้นะคะ ก็คือจริงๆแล้วก็คือ เป็นเหมือน
พระอาจารย์วางไว้ระวัง
ภาชนะที่ใส่ข้าว
ลิงขโมย
อันนี้จากการสันนิษฐานนะคะ ก็คือใส่ข้าวรวมกันแล้วก็พระคุณเจ้าก็จะมาพิจารณาตรงบริเวณนี้นะคะ
คนที่ ไม่ขโมยลิงขโมย
ก็จะค่อนข้าง ใหญ่มากเหมือนกันนะคะ ส่วนรางตรงนี้นะคะ เราก็จะเห็นเป็นเล็กกว่าก็คือจะเอาไว้ใส่กับข้าวนะคะ ใส่กับข้าว ค่ะเดี๋ยวพระอาจารย์ให้ข้อมูลนะคะ
นี่เป็น ที่ใส่อาหารใส่ข้าวนะ ใส่ข้าว
ปัญหาก็คือ ว่าเวลาจะ เอาข้าวใส่เนี่ยมันจะต้องมีอะไรรองไหม ไม่ต้องรอง
ไม่ต้อง
ไม่ต้องรอง
เป็นใส่ข้าวเลย
ใส่ข้าวเลย
แล้วก็ล้างได้สบายๆหลังจากข้าวหมดแล้ว
ล้างได้สบายสบายมันมีช่องมีรูออก
มีระบบการล้าง ถ้าเราไปดูที่สากีเราเห็นบาตรใหญ่ ก็บรรจุขนาดนี้แหละแต่เป็นบาตร
เลย นั่นก็เลี้ยงพระทั้งวัด เป็นเรือนหลายพันสถานที่พระเจ้าโศก
สร้างวัดถวาย
เป็นนี้เพราะ
จริงๆโบราณจะเป็นแบบนี้ แต่ว่าเขาต้องล้างให้สะอาด
นะที่
เขาทำความสะอาด ตรงนั้นจะเป็นอาหารหรือว่าจะเป็นพวก
ไอ้ ข้าวต้มยาคูเนี่ยนี่ไม่แน่ใจ หรือจะสั่ง อาหารเนี่ยข้าวเนี่ย เป็นไปแบบนั้น ก็ ให้เรามาเห็น ความเป็นอยู่ของคนในยุคเมื่อ 2,000 กว่าปี ที่ การบริหารจัดการในยุคนั้น นั้นแต่ละยุคแต่ละยุคการบริหารจัดการก็จะแตกต่างกันไป แล้วก็ในยุคก่อนก็ต้องถือว่า ระบบการดูแลระบบการจัดการถือว่าชาญฉลาดที่สุด ที่สามารถอยู่กันในเรือนคนตั้ง เป็นเรือนพันสองพันสามพันที่เขาอยู่กันแล้วก็ สามารถบริหารจัดการให้บุคคลที่ได้ โดยเฉพาะพระสงฆ์
เสร็จแล้วที่ตรงนี้ต้องเป็นสถานที่นอกจากเป็น ศาลารับอาหารแล้วเนี่ย ก็ พระสงฆ์ที่เป็นพระเถระก็ต้องกล่าวสัมโมทยกถาทุกครั้ง หลังจากพ่อญาติโยมมา นำอาหารมา แล้วก็พระสงฆ์มารับแล้วก็จะมีการกล่าว แสดงธรรม แน่นอนเป็นอย่างนั้น
โยมเอาข้าวมาใส่ในนี้เหรอเจ้าค่ะ
ใช่
แล้วพระก็จะมาตัก
เพราะว่าจริงๆแต่ก่อนไม่ได้ต่ำอย่างนี้นะ
ต้องสูงขึ้น
นู่นก็เหมือนกันต้องสูงขึ้นมา อันนี้การบูรณะปฏิสังขรณ์ใดๆทั้งหลายเหล่านี้ ถ้าเราไปดูที่สาจีแล้วจะเห็นว่าสูงมากต่ำอยู่สูงมาก
เข้ามา เป็นส่วนหนึ่งแห่งทีมงาน ถอนตัวไม่ได้แล้ว ใช่ไหม
อันนี้ก็
อุทิศชีวิตไป
อันนี้เป็น แต่ถ้าในหลักฐานเขาเรียกว่าเรือ
ครับ
เรือที่
รับอาหาร
ตามหลักฐาน
เรียกว่าเรือละ
ขุดเป็นเรือจะเป็นหิน แสดงให้เห็นชัดว่าเขาคิดกันว่าสถานที่ตรงนี้ต้องมั่นคง นะ ต้องทำให้ ต้องอยู่กันอีกยาวนานนั่นเอง แล้วก็ได้ เห็นร่องรอยตรงนี้ขึ้นมาก็ทำให้เราเข้าใจถึงว่าพระอริยะทั้งหลายท่านอยู่กันแบบนี้ ในยุคของที่ท่านพระมหินทเถระมาเนี่ย เป็นพระอรหันต์ แล้วท่านมาแสดงธรรม
เอาขาตั้งกล้องลงมาไหม
มาแสดงธรรมแล้วก็บุคคลที่ได้ ไออุ่นได้ เข้าถึงธรรมะแล้วก็มาประพฤติปฏิบัติกัน แล้วก็ความเป็นอยู่แล้วก็การขวนขวายการเผยแผ่ พระสัทธรรมและอาหารเป็นอย่างจริงๆนะ ตรงนี้เรามาตรงนี้ก็ จำเป็น
ที่ระลึก
ในการที่เราจะได้ อนุสติด้วยนะได้อนุสติ แต่ถ้าในปัจจุบันถ้าหากว่า ระบบมันเปลี่ยน การทำลักษณะแบบนี้ก็ไม่สอดรับเรียบร้อยไปแล้ว ถ้าสมัยก่อนเนี่ย เขาถือว่าเจริญที่สุด ระบบนี้เจริญที่สุด แล้วก็ดูแล้วงามด้วยนะเนี่ย มองเนี่ย งามที่สุด มีอะไรเพิ่มเติมไหม
อาจารย์บอกว่าเป็นเสาแล้วก็เป็นหลังคา
จะเป็นอาคารแน่นอน
เป็นอาคารโถง
เป็นอาคาร อันนี้ร่องรอยที่เหลือนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยน่าจะมีอะไรถ้าเรามองทั้งข้างบนข้างล่างเนี่ยเราคิดดูว่า ถ้าลองจำลองภาพออกมาเราจะเห็นความ งดงามและอลังการมาก ไม่คิดว่าจะมี สถานที่อย่างนี้ให้เราได้มาชม แล้วก็รอบๆที่เราผ่านมาก็จะเห็นภูเขา และสถานที่ที่พระสงฆ์ท่านอยู่ แล้วถ้าไปเดินเก็บรายละเอียดเนี่ยร่องรอยแห่งการที่ท่าน ประพฤติปฏิบัติในการยืนเดินนั่งนอนแล้วข้างบนพระเจดีย์เดี๋ยวเราจะขึ้นไป สันนิษฐานเจดีย์องค์หนึ่งเป็นที่บรรจุ พระอัฐิของ พระมหินทเถระเป็นพระอรหันต์ และอีกด้านหนึ่งก็เป็นของพระพุทธเจ้า พระมหินทเถระเนี่ยท่านไม่ได้กลับอินเดีย ไปดูที่สารจีเนี่ยพระเจ้าโศกสร้างเป็นที่ระลึกถึงลูกชายและลูกสาวด้วย ที่ทำ ศรัทธาของท่านให้เต็มบริบูรณ์ปรารถนาอยากจะ ถวายลูกสาวและลูกชาย เป็นพุทธบูชาซึ่งลูกสาวลูกชายคือพระมหินทเถระนางพระนางสังฆมิตาเถรีเนี่ย ก็ยอมที่จะเข้ามาสู่ร่มผ้ากาสาวพัสแล้วต่อมาก็ได้บรรลุกันทั้งคู่ นั้นท่านก็สร้างที่สารจีเป็นที่ถึงความรักของท่านด้วยนอกจากรักใน ภรรยาแล้วก็รักลูกสาวลูกชายแล้วก็สร้างสถูป ไว้ให้พระอรหันต์45 รูปที่ส่งไปประกาศศาสนาทั้ง9สายเนี่ยเป็นที่บรรจุพระธาตุของพระอรหันต์เหล่านั้นแต่ตามกลับไปได้แค่10 องค์ เหลือ35 องค์ก็หนึ่งในนั้นพระมหินทะก็ไม่ได้กลับด้วยมาปรินิพพานที่ตรงนี้ ทำให้ นึกถึงสภาพจิตของ พระ อริยะในสมัยก่อนท่าน ทุ่มเทสรรพกำลังเต็มที่จริงๆมีอยู่คราวหนึ่งที่ท่านมาประกาศศาสนาแล้วท่านบอกว่าท่านคิดถึงพระพุทธเจ้า พระเจ้าเทวานัมปิยติสาบอกว่าพระพุทธเจ้านิพพานแล้ว ท่านก็บอกว่า สถานที่ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานแล้วก็พระธาตุ ที่เกิดในสรีระของพระพุทธเจ้าต้นพระศรีมหาโพธิ์เป็นพระศาสดา แล้วต่อมาก็ที่ให้ทรงสามเณรที่ไป รับพระธาตุพระธาตุจากท้าวสักกะแล้วก็ไปที่พระเจ้าโศกเรื่องราวเป็นมาอย่างนี้ ก็จะเห็นได้ชัดว่าโอ้จริงๆแล้วก็คือ ท่านน่าจะไม่ได้กลับ ภารตะประเทศนี้ชมพูทวีป ก็มาปรินิพพานในที่นี้จริงๆแล้วก็มีหลักฐานจารึกทุกวัน ทุกวันขึ้น15 ค่ำเดือน 7เขาจะมีการบูชารำลึกถึงพระเถระ ตรงนี้เวลาในบ้านเราอย่างที่บอกว่าเราเรียนเรื่องกตัญญูกตเวทีเรื่องสติสัมปชัญญะเรื่องหิริโอตตัปปะ แต่บ้านเรา ไม่ค่อยมีกิจกรรม รำลึกถึงผู้มีอุปการะคุณแต่ที่เนี่ยพอถึงวันสำคัญเขามาทำกัน เป็นกิจจลักษณะคนเป็นเรือนพันเรือนหมื่น เข้ามาทำกิจกรรมบูชารำลึกถึงคุณ ที่พระเถระเนี่ยนำพุทธศาสนามาในประเทศของเขา ของเรามีพระโสณอุตระนำพุทธศาสนาไป จบในสุวรรณภูมิแต่เราไม่เคยมีการรำลึกถึงคุณ ของพระอรหันตาเจ้าทั้งหลายอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ อันนี้เป็นให้ข้อคิด ว่าอะไรมันอยู่ในใจของพวกเราทำไมเราท่องธรรมะกันได้แต่เราปฏิบัติไม่ออก ทีนี้ต้องจะขับออกมายังไงผลักออกมาให้มันเป็นข้อปฏิบัติได้ เราอาจจะเหนื่อยเกินไปหรือว่า คิดว่ามันอยู่ในใจอะไรต่างๆมันเลยไม่ผลักออกมาเป็นการกระทำมันก็เลยไม่เป็นพลังของมหาชนเหมือนที่เราเห็นคนใน ศรีลังกาเขาทำยืนกันเป็นเรือนหมื่นเรือนแสน เอาละเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบน โยมเอถือมา
รอบๆบริเวณนี้นะครับ ในสมัยอนุราธปุระนะครับคือหลังจากที่ พระมหินทเถระท่านได้ ประกาศธรรม และก็ทำให้พระเจ้าเทวานัมปิยติสสะ กษัตริย์ของกรุงอนุราธปุระในสมัยนั้นนะครับได้ทรงเลื่อมใสศรัทธา แล้วก็ยอมรับนับถือพระพุทธศาสนาเป็นจุดเริ่มต้นของการ ลงหลักปักฐานพุทธศาสนาในดินแดนสิงหลทวีปหรือลังกาทวีปแห่งนี้นะครับ จากนั้น ตลอดรัชสมัย ของพระเจ้าเทวานัมปิยติสสะและรวมถึงกษัตริย์องค์พระองค์ต่อๆมานะครับบริเวณพื้นที่ตรงนี้ก็กลายเป็น วัดอันศักดิ์สิทธิ์ นะฮะที่เราเห็นสิ่งก่อสร้างต่างๆมากมายนะครับก็เกิดขึ้นมาตั้งแต่สมัยอนุราธปุระ
เป็นที่ส่งน้ำเป็นที่ล้างบาตร
ไม่ว่าจะเป็น ภัตตศาลาแห่งนี้นะครับหรือว่าทางด้าน
โยมบี
ข้างๆนี้ก็จะมี
ที่ส่งน้ำหรือเปล่า
อาคารนะครับที่อยู่บนเนินสูง อยู่บนเชิงเขานะขึ้นไปข้างบนจะมี ศิลาจารึก
บัว
ของกษัตริย์
ใช่น้ำต้องไหลลงมานะ
ผมยัง
ตรงนี้คืออย่างนี้ ไอ้ศิลาจารึกเนี่ย ที่เขียนก็ไว้ข้างบนเนี่ย เขียนถึงข้อวัดปฏิบัติของพระสงฆ์ ว่าการจะปฏิบัติให้เป็นไปตามสมณสารูป พระสงฆ์ควรปฏิบัติข้อวัดต่อกันอย่างไรปฏิบัติต่อญาติโยมยังไงญาติโยมปฏิบัติต่อพระสงฆ์เป็นอย่างไรจารึกไว้เรื่องข้อปฏิบัติ ข้อปฏิบัติของพระสงฆ์มีสมณสารูปอย่างไรควรปฏิบัติอย่างไร ที่อยู่ข้างบนเนี่ย เป็นวินัย ที่มาท่านดึงออกมาเป็นข้อปฏิบัติเป็นข้อ ว่าพระสงฆ์ที่จะปฏิบัติให้ สมณสารูปเป็นไปตามพระธรรมคำสอนของพระเจ้าและควรปฏิบัติอยู่ร่วมกันอย่างไร
ขอบคุณ พระเดชพระคุณครับ จากนี้เดี๋ยวเราก็จะ เดินขึ้นนะครับเดินขึ้นบันได ซึ่งตอนนี้ น่าจะเหลืออยู่ประมาณสัก500 ขั้นนะครับ ก็ถือได้ว่ามาเกินครึ่งทางแล้วที่เรานั่งรถขึ้นมา
ไปกันเลย
ผมยังไม่เคยนับนะครับถ้าเกิดท่านใดจะลองนับดูก็ได้นะ
ถ้าเข้ามาขนลุกเลยนี่ ฉีดสเปรย์เย็น
เป็นน้ำดื่ม เป็นท่อน้ำดื่มลงมา
ถ้าน้ำดื่มไม่ต้องรับประเคน
เจ้าค่ะเป็นน้ำดื่มลงมาแต่ว่าถ้าน้ำอาบไปอีกที่หนึ่งเขาเป็นท่อต่อท่อมาสองท่อลงมา
โอ้โห ข้างบนนี้เจดีย์ใหญ่มากเลยเนาะ
ส่งไปเลย
แล้วใคร เรามีผ้ามาห่มเจดีย์ด้วยไหม
ไม่มีใช่ไหม
เอ๊ะเรามีผ้าห่มเจดีย์ไหมโยมจิต
มีเอ้าผ้าห่มยอมเอาธงมาค่ะเพราะยอมกลัวว่ามันหนักก็เลย ไม่อยากให้ใคร
อันนี้ไม่ครับ
นู่นนะ
ได้ก็มา15 ชิ้น
มีแท่นอยู่ตรงกลางครับ
ชิ้นละ10 เมตร
เป็นอาคาร
100 เมตรหรือเปล่า
คืออันนี้ผมดูออกแค่ว่ามันเป็นอาคารโถง
คิดว่าจะบรรจุพระธาตุ
โอ้น่าจะ
พระพุทธเจ้ากับพระ
เหมือนกับธรรมะไหมครับ
มีสององค์
มีสองเจดีย์ ขอดูเจดีย์
ใหญ่
วันนี้ที่แสดงธรรมชัดเลยเนี่ยตรงเนี้ยที่ขอ
ใหญ่มาก
เดี๋ยวขึ้นไปแสดงธรรมหน่อย
ถอดรองเท้านะถอดไปข้างล่างเลย
ใช่แล้วเนี่ยที่แสดงธรรม
ไม่ต้องถือ
เวลารับอาหารเสร็จหรืออะไรเสร็จน่าจะอยู่ตรงนี้แน่นอนเนี่ย โอ้โหเป็นที่ฟังธรรมที่เด่นมากเลยเนี่ย นี่ที่ฟังธรรม นะ โอ้โหทีนี้ท่านมหาขึ้นมาสิต่อไปจะได้เป็นธรรมกถึก ต่อธรรมะ เอาใครปรารถนาเป็นพระธรรมกถึกนะ ที่จะประกาศศาสนานี่มาตรงนี้เลย
สมัยก่อนหินไม่ร้อนนะครับที่หลังคา
โอ้โหเนี่ย ไม่นั่งดีได้จริงเลยเนี่ย ไม่ต้องกลัวไม่ต้องลองนั่งดูลองนั่งดู อ๋อ เกิดใช่เลยในที่อย่างเงี้ย
อาจารย์บอกว่าเจอแล้ว
ไม่แน่ใจ
โอ้ เอ๊ะงั้นเรายืนตรงนี้ก่อน
ไม่ใช่ในยุคของ พระกาลพุทธกิตะใช่ไหม200 ยก200 ปี ก่อน นี่ใช่เลยอันนี้เป็นแท่นแสดงธรรมแสดงว่าโอ้โหลานกว้างคนฟังธรรม โอ้โห ใช่ที่เขาเป็นสหายกันไม่เคยเห็นหน้ากัน
เป็น pen friend
ที่ตรงนี้น่าจะเป็น ที่แสดงธรรม
สาธุสาธุ โอ้โห นึกว่าเห็นปั๊บนี่ใช่เลยถ้าพวกพระเทศกัน เห็นปั๊บนี่กุศลสัญญาเกิดเลยนะนี่ คนที่จะมานั่งตรงนี้ได้ทรงพระไตรปิฎกกัน เนี่ยที่ร่องรอยเนี่ยขอให้พระไตรปิฎกเนี่ยเข้ามาซึมในใจ
อาจารย์เทศไหมคะเผื่อมีใครได้บรรลุ
นะ
อาจารย์เทศได้ไหม
โอ้